สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปรีญาพร เอี้ยงลักขะมาจากจังหวัดสกลนครค่ะ วันนี้ดิฉันจะพูดถึงเรื่องการรู้เท่าทันสื่อโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพหลอกลวงเกินจริง โดยที่วันนี้ดิฉันนะคะ จะยกตัวอย่างวิธีการตรวจสอบผลิตภัณฑ์สุขภาพ ก่อนที่ผู้บริโภคนะคะ จะเลือกซื้อหรือเลือกใช้ผลิตภัณฑ์สุขภาพ เพื่อสร้างความมั่นใจและความปลอดภัยให้กับผู้บริโภคค่ะ
ในปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์สุขภาพวางขายตามท้องตลาดและช่องทางออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์อาหาร ยา เครื่องสำอาง วัตถุอันตรายที่ใช้ในบ้านเรือน และเครื่องมือแพทย์ ท่านผู้ชมรู้หรือไม่คะว่า มีบางผลิตภัณฑ์ที่มักแอบอ้างว่าได้รับอนุญาต จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรือที่เรารู้จักกันว่า อย.ซึ่งดิฉันจะยกตัวอย่างจุดสังเกตก่อนที่ผู้บริโภคจะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์สุขภาพ 1. ผลิตภัณฑ์อาหารต้องมีเลขสารระบบอาหารในกรอบเครื่องหมายอย. 2. ยาต้องมีเลขทะเบียนตำรับยา 3. เครื่องสำอางจะต้องมีเลขที่ใบรับจดแจ้ง 4. วัตถุอันตรายที่ใช้ในบ้านเรือน ต้องมีเลขที่รับแจ้งและเครื่องหมายอย.และ 5. เครื่องมือแพทย์ ต้องมีใบอนุญาตและเครื่องหมายอย.ดังนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้บริโภคหลงเชื่อจากโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งไม่ได้คุณภาพ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา จึงได้จัดทำช่องทางเพื่อให้ผู้บริโภค สามารถตรวจสอบผลิตภัณฑ์สุขภาพด้วยตนเอง ซึ่งเป็นช่องทางที่เข้าถึงง่าย ไม่ยุ่งยาก สร้างความมั่นใจในการเลือกซื้อและเลือกใช้ผลิตภัณฑ์สุขภาพ โดยการใช้แอปพลิเคชัน LINE ค่ะ ลำดับแรกนะคะ เราจะเข้าแอปพลิเคชัน LINE เพื่อที่จะเพิ่มเพื่อนโดยการค้นหา ID @FDAThai ค่ะ จากนั้นให้กดเพิ่มเพื่อนแล้วเข้าแชท พอเราไปเข้าที่หน้าแชทแล้วใช่ไหมคะ เราจะเห็นเมนูที่อยู่ด้านล่างให้กดปุ่มเมนูตรวจเลขผลิตภัณฑ์ค่ะ ต่อมาจะเป็นการเช็คข้อมูลเลขอย.ของผลิตภัณฑ์ โดยการพิมพ์เลขอย.ให้ถูกต้อง จากตัวอย่างนะคะ ดิฉันได้นำเลขอย.ของเครื่องสำอางหรือว่าเลขที่จดแจ้งนะคะ มาพิมพ์ตามรูปแบบให้ถูกต้องค่ะ หลังจากที่เราส่งเลขอย.ไปแล้วก็จะมีข้อความตอบกลับมาค่ะ ในกรณีพบเลขอย.ระบบจะแสดงสถานะของผลิตภัณฑ์ดังภาพค่ะ หลังจากนั้นนะคะ คลิกเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ หลังจากที่เราคลิกเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม ระบบจะแสดงข้อมูลของผลิตภัณฑ์ที่เราสนใจ เช่น สถานะของผลิตภัณฑ์ ประเภท เลขที่อนุญาต ชื่อผลิตภัณฑ์ ชื่อผู้รับอนุญาต ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมาข้างต้นนั้น เป็นวิธีตรวจสอบผลิตภัณฑ์ด้วยวิธีง่าย ๆ ที่ผู้บริโภคสามารถทำได้ด้วยตนเอง เพื่อสร้างความมั่นใจ และป้องกันไม่ให้ถูกหลอกจากโฆษณาผลิตภัณฑ์ที่หลอกลวง สำหรับวันนี้ดิฉันขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ